มาสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับกลับมาอยู่ใน
เออ skin มึงกากไอ้เหี้ยบอกแล้ว skin กูภาพขยับ
เอามึงด่า skin กูทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยเซตเดียวกันฮัลโหล วันนี้เราก็มาลง rank นะครับ5คนแล้วก็เป็นผู้เล่นทางบ้าน1คนนะครับคือทาร่าเนาะ เฮ้ยมอไซค์เฮ้ยมีมอไซค์
เหี้ยมึงขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยไอ้เหี้ย
ว่าไงคนเดินดิน
เด็กแว้นไอ้สัส
ทำไมอ่ะท่อกูแรงอ่ะ
เด็กแว้นดิเหี้ย กูโดดตีนกาได้แล้วเว้ยไง
<laughs> ไอ้เหี้ยกูนาคอสไม่ใช่ไวเลส เฮ้ยเมื่อวานกูเล่นมูลาดใช่ป่ะตั้งกลับก่อน มาสนใจเป็นสกอยพี่ไหมจ๊ะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
เต้นเยาะเย้ย skin เท่กว่าว่างั้น
そもそも無理な話だ。
เฮ้ยอย่าดูคลิปดูคลิปคลิปปลุกเสกมาใหม่เว้ย อาวุธกูเท่จัด เอ้าเฮ้ยกูลืมตั้งค่ากูลืมตั้งเปิดไอ้นี่ไว้เว้ยเปิดป้อมกับเปิดคลิปอ่ะ
skin กูมึงดูเถอะทะนะดูเดือดดูเล่นยากๆกู
<laughs> มันจะเล่นยากขึ้นยังไงมันก็นาคอสไอ้เหี้ย แต่ว่าอาวุธมันใหญ่จริงแหละ คอยดู skill 2นี่ฟันเท่มากคือตอนแรกก็ว่าจะไม่ซื้อ skin นี้นะครับเพราะว่าแพงนะแต่ว่าพอมาเห็น skill 2ครับโดนตกเลยเรียกว่ามันเหมือนกับเลเซอร์ใน Genshin Impact อะตอนกด ulti แล้วเรียกหมาป่ามาข่วนให้อะเด้ๆเลยนะ
あの女二人は、
เรียบร้อยครับผมเสร็จ
こんな数の次元モンスターも片付けられないの。
ขอแท็กกลางหน่อยนะจ๊ะ มีตัวอะไรมาปะวะ
ให้เตะหายนะ ระวังนะ
หายอะ
ให้เตะหาย
ไม่น่ามาหรอก ฟันไปก่อน ตอดหน่อยตอดหน่อย ปั๊บกรงเล็บพยักขาวแล้วหนีโอเคหลบได้ แล้วตอนมันอยู่ในสถานะตีไวนะครับที่ ครั้งที่ใช้ skill เนี่ยมันจะตีไวขึ้นเนี่ยอาวุธมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ เอาจัดเลย แต่ว่ามีส่วนที่ไม่ชอบก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับเอาจริงๆ
กูโดนตัด มันน่าจะมาถึงแล้วมันมาบนเยอะแล้ว
คือทำไมเดี๋ยวนี้ วัฒนธรรมเกมหลายๆเกมเนี่ยมัน คือตัวละครที่แพงๆมันต้องมีรถวะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอเป็นวัฒนธรรมเกมไปแล้ว
เดี๋ยวมันมาวิ่งหนีป้อมไม่แตก
<laughs> พูดอะไรวะกูฟังไม่ทันเลยทอย เฮ้ยได้นะโอ้ยแดดไปแล้ววะ ไม่ถึง skill หมดฟึบ
余裕だ。
ฟัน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 ขวนไม่โดน
โตอยู่กลางแล้วไม่มา
โอเค ทาร่าช่วยผมตีมังกรเล็กหน่อยเพื่อน
เทซ้าย
อ้าวเพื่อน warp กลับบ้านไม่เป็นไรไม่เป็นไร รีบกลับมานะ เฮ้ยทอนมาทอนมา
次元モンスターと
เฮ้ยทอนอยู่ล่างนะ
รอบหน้าเตะเดี๋ยวอ้อม
次元の力の源は同じなんだ。
ทอนอยู่ล่างนะ ฟับหมาป่าเท่จัด
まだわからないのか。
แท็กกลางหน่อย
รอบหน้ามาเดินอ้อมเอานะ
ปึ๊บข่วนเลยกรงเล็บนอน <laughs> ใครร้องเฮียวะ บอกเลยครับว่าเกมนี้ถ้าเราแพ้เนี่ยเราจะโดน
どこにかしこに次元の力の匂いがする。
แป้นอีสปอร์ตแน่ๆครับ skin แพงเล่นโง่ <laughs> 2คนด้วยนะผมนี่เตรียมรับแรงกระแทกแล้วครับ บนเล่นได้ปะกูฟาร์มเสร็จละ
ไม่มีบท ได้คีบอะไม่ได้คีบอะ
เออเอาคนได้นะเนี่ยเฮ้ยมันแหลมด้วยเฮ้ยคิกซี่แหลม ปึ๊บเฮ้ยได้สองได้สอง
アレス、
ปกงเล็บพยัคฆ์ขาว
みんなやっちまえ。
สไลด์มาฟัน
เจ๊เอา
เลเซอร์เลเซอร์ล่างหมาป่าเฮ้ยมันไม่ได้ฆ่าเลย งัด ปึ๊บโอ้ลัดหมดเลยกูไม่ได้สักตัว สุดอะ carry ลัดอย่างเก่งอะ ลัดอย่างเดียว
เจ๊ผมเยอะ
<laughs> ฝึกมาเยอะเออไม่ได้ฝึกเล่นแต่ว่าฝึกลัด
กูยิงคลิปจะอ้อตอนนี้เหี้ย
弱者が次元の力をコントロールするの
ฮะอะไรนะ พูดอะไรของมึงไว้ทอย
そもそも無理。
ไอ้แมวเอ้ย
ไอ้จักรยี่อยู่ที่เหล็ก
<laughs> ไอ้จะขยี้อยู่ให้แหลก
เจ๊
ได้ฮึบ
余裕だ。
กรงเล็บพยัคฆ์คำรามเท่จัด ไปแล้วจ้า
มึงกวนตีนได้กันไหมวิ่ง
行け、
บ้าแล้วบ้าต่อ
アレス。
<laughs> แค้นไอ้เหี้ยมึงแค้นขนาดนั้นเลยเพิ่งจะ3 นาที ฟันไปก่อน
ไอ้จักรยี่อยู่นี่
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないの。
<laughs> เอาให้แหลกเลย โอ้โหไอ้นี่เลือดเต็มหลอด เล่น
力が
เฮ้ยมันมาแล้ว
กลางดีกว่าไม่เข้าด้วย
ถอยถอยมาละถอยมาละ สวยสวยสวย
ทอนบนนะ
โอ้พี่ไม่ได้เก็บแท่นได้จะให้เจมเก็บ
คิกซี่อยู่บนว่ะดักไม่ได้นะน่าจะอยู่บน4อ่ะเคลียร์กลางก่อน
เกมถอยอย่างนี้ไม่ดีเนี่ยเกียตาเหรอวะ เฮ้ยแต่มันไม่มีสีนะ
ไอ้คิกซี่ทอนด้วยอยู่กลางนะเอ้า
คนอยู่กลาง
นี่ไงกรงเล็บพยัคฆ์คำลน
アレス、みんなやっちまえ。
ตายไป เอาจัด ฟาร์มฟ้าต่อดีกว่านะ
ทำไมพี่เจตั้งใจเล่นจัง
次元モンスターと
อ้าวฮัลโหลได้ยินเสียงกูปะเนี่ย
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないの。
กูพูดเยอะอยู่นะ
เจมเอาไฮเตะป่ะ
มาได้อยู่ได้อยู่
กดมันหน่อย
เข้าพุ่มก่อนเข้าพุ่มก่อนเฮ้ยมันเห็นละโอ้โหโดน
เอาไม่เลยในบ้านมึงอะจะตายตาย
อาวุธโพไซดอนตีหัว โอ้โหบอกเลยลอยแล้วลอยอีกไม่ได้ลงนะ
行け、アレス。
เจเอามาในบ้านเลยป่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บมาละอีก3 วิ3 วิรอ cooldown อยู่ skill ไม่พร้อมมาปึ๊บวับ เอ้าป้อมตีกูโอ้โห กดได้เลยไม่เป็นไร
เอาโทษต่อ
ฟันนกก่อน
ไปไม่เกิดยี่
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
กดมาเยอะไฮเตะ เหลเกมมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วไอ้
行け、
ฟาร์มต่อดีกว่าเล่นล่างมั่งดีกว่า
アレス。
ทาร่าบอกกดมาคนเดียวเจอพวกปัญญาอ่อน4 คน
เกซี่ครึ่งหลอดนะเกซี่ครึ่งหลอด
<laughs> กอเล็กได้นะเพื่อน
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
โอเคขอบคุณ ลัดได้ลัดเลยนะ
มันอยู่ไหนไม่รู้อะโทนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าป่าให้มันไม่เห็นยังไม่เห็นเออนั่นแหละ กูโดนขัดไอ้กรงเล็บพยัคฆ์คำลน
余裕だ。
เรียบร้อยขอแล้วกัน
เฮ้ยมันมามังกรแล้ว
มึงลากออกมาได้ปะดึงไว้ก่อนได้ปะ
มันไม่ทันอะ
เออยอมปล่อยไปก่อนตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก
行け、アレス。
ฟาร์ม buff แดงต่อนะครับ
ผมปิดป้อมมาหายละ
เอาตายเลยถึงกับตายเลยครับตัวเท่สุดในเกมกูไปได้กลางเนี่ยกูเล่นกลางดีกว่า
ปิดป้อมไอ้เจดมาปิดโถแล้วเจดไปบัฟแดงไปบัฟแดงบัฟแดงโทนจะตายตายจะตาย
ตรงไหนตีป้อมก่อน มันหายไปแล้วมันมีวินวอล์ก
ตีไปอะไรก็ได้ไม่เอา
<laughs> เอาป้อมดีกว่า
คนหรือเรื่องนี้เรื่องไปเห็นไปบัฟแดงนี่
เนี่ยได้ป้อมละพอดี เดี๋ยวไปหาให้แดงเหรอ
บัฟแดงได้ปะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
ใช่ปะแต่แดงยังอยู่นะ ไม่อยู่อ่ะน่าจะลากไปตีข้างนอกมั้ง
そもそも無理な話だ。
ฟาร์มฟ้าต่อ
มันมีกดป้อมมาดิกูไม่รอดเลยโดนนั่นน่ะ
เป็นกูไวเลตกดป้อม2ทีกูยังรอดเลย
ทำให้เราเรียนรู้ กูตายหนึ่งตัวเนี่ย
ไม่มาแล้วมาแล้วหมึกเมียนตีปะ เฮ้ยมันตัวเดียวล่อมันใช้ติมันใช้ละมันใช้ละ กูรอหลังก่อน ให้เตะลำให้เตะลำตายละ คลิกซี่ก่อนนะ
เฮ้ยคิดสิดิ
อุ้ยโอ้โหมันงัดกู เฮ้ยกด skill หนึ่งไม่ติด <laughs> เฮ้ยกูกด
アレス、みんなやっちまえ。
skill หนึ่งครั้งที่สองไม่ติดไอ้เหี้ย ลำอยู่กับที่
เฮ้ยไปหน่อยดิไปดูฝ่ายหน่อย
เฮ้ยโทนมาขวาโทนมาขวา
ดูโทรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาป้อมก่อนก็ได้ได้ป้อมได้ป้อม ปุ๊บฟันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโว้วโว้วโว้ว ยิงอัดหน้าไปทีเดียวโอเคถอยดีกว่า
行け、
ทาร่าเคลียร์คลิปแล้วแน่เลยกันปะ
アレス。
เสร็จแล้วแน่เลยกัน รักแบบไหนอยู่แล้ว
เฮ้ยเกมแรกวันนี้มาดีจัดเลยว่ะเราโหดจังวะเกมแรกก็เอาแล้ว นำสุดๆเลยว่ะเพื่อน
โอ้ดี กินมึงอะสกิลอยู่ด้วยกันแล้วพลังโจมตีก็ออกครับ
次元モンスターと
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอวะกูว่าแล้วทำไมมันกูฟันแรงจัดเลยว่ะแล้วถ้ามีเทลอีกตัวหนึ่งน่าจะ
次元の力の源は同じなの。
damage 300% น่ะ
อันนี้อยู่นี่นะ
โอเคไปเล่นล่างได้เนี่ย หมึกไประวังบนกันได้ปะวะ
เอาไอ้นี่ก่อนได้เนี่ยเพลงกันได้น่าจะตาย
力がみなぎってくるのを感じる。
ได้ปะกลัวมังกรเล็กก่อน
โอ้โหพี่ป้อมถอยบ้างถอยเจ๊ถอยเลยไม่ทันละ
อ้าวน้องกูตายเฮ้ยปล่อยน้องกูตายเหรอเฮ้ยอลิเกือบตายเฮ้ยได้สิ
มีเช็คอะทำไมคุ้มอยู่
余裕だ。
ระบำสังหารฟบได้อยู่
俺を倒したい。
เฮ้ยรอได้อีกรอบนึงนะเคลียร์คลิปแล้วเข้าอีกรอบนึงได้อยู่
まだまだ。
เจ็ดมึงไหวปะเนี่ย
ไหว
ไหวปะ
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
行け、アレス。
อุ้ยสวยจัดเลย สะบัดอู้มันดูดเลือดอุ้ยแย่แล้วเกือบตายแข็งก่อน สวนได้สวนได้กูมีโล่
感じたか。
ขอ ไงล่ะ
เจ็ด
俺の圧倒的な力を。
ติดคือไปหนึ่งที โอ้โหเกมแรกอะเนี่ยเอาจัดเลยกูว่าเลิกเล่นแล้วทาจิอะ
アレス、行くぞ。
ไม่เก็บแล้วกลับมาเล่นป่าดีกว่ายังเอาเรื่องอยู่
เบียไอ้จักกี้อยู่แค่
โอเค <laughs> ขยี้เหี้ยเลยนะเหี้ยมึงซ้ำอ่ะเปลี่ยนคำพูดเถอะไอ้ดูมอเตอร์ไซค์กูโอ้โหดู
ป้องกันได้ได้หมดแล้วปะแล้วผม
มีไฟหน้าด้วย
あの女二人が、
ต้องรีบดันเลนแล้วเอาดาวนะเจ็ด
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
ยากนะ ตอนจะเกิดแล้วเราอยู่เลนบนวะ
เราจะเล่นอย่างมืออาชีพแล้วเราจะไม่ต้องเหมือนของเราวันที่ผ่าน
เขาแบบระดับมืออาชีพผู้มีประสบการณ์พันเกมอะไรเงี้ยล่ะ
ยังไงเรา จะไม่โยนเกมรอบที่แล้ว
มึงอะโยนคนเดียวเลย carry เหี้ยอะไรไปแนบเนื้อกับ fighter
เอ้ยให้ตัวมาสู้ไม่ได้นะ
ไหนเฮียตัว อยู่ล่างอะ มันต้องดักก่อนเว้ยถึงจะขึ้นดักได้
เออตายปะเย็นถ้าอยู่บน ล่าไม่น่าตาย
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ไอ้กลัวหมึกมานะมาหน่อยมาหน่อยได้นะเนี่ย ลุม
ช่วยได้เด็ก
ปุ๊บปุ๊บเอ้ยมันเสีย ulti แล้วเสีย ulti แล้วเฮ้ยอย่าโถมอย่าโถมเยอะค่อยๆเข้าค่อยๆเข้ามันเป็นลม เดี๋ยวมันสวนกลับมาเราตายนะโอเค ออกเลยเนี่ยเข้า dark เปิด dark เปิด dark ได้แล้วเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยเพื่อน
มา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  เฮ้ยเลนกลางต้องเคลียร์เคลียร์จะให้มันดันไหม
ไอ้คลิปกลางยังไม่หมดเดี๋ยวให้พิงไปกันก็ได้ตีทันอยู่ตีทันอยู่ เออมันตีแรงจังวะ โอเคกูเอาแดงก่อน
俺の力にふさわしい。
ที่คุณแพ้เติร์ไม่เข้าอ่ะต้องเล่นมูรา
เออมุลาดีกว่ามันฟอสเคปไปมั้ง
力がみなぎってくるのを感じる。行け、
มึงเล่นอย่างนั้นแหละมึง
アレス。
เล่นล่างนะกูปล่อยล่างนะเพื่อน
เอาสกิลอ่ะ
อ๋อล่างดีกว่าเดี๋ยวให้ทาร่าแยกบนก็ได้
มีคิกซี่ฟิกเกอร์เฉยเลย
เดี๋ยวกูมาเล่นรวมเอง มาหน่อยมาหน่อยมากันมังกรหน่อยเดี๋ยวมังกรสิ้น
กูกำลังไปกูกำลัง
ตอนแรกกูว่าจะแยกนะแต่ว่าทาร่าแยกก็ได้นะ
どこもかしこも次元の力の匂いが。
ไปทาร่าแย่ดังก็ได้ทาร่ามันหนีเร็วกว่า
ไม่กูเร็วกว่าเว้ยกูมีมอเตอร์ไซค์ ไอ้กูเจอหมึกอีกแล้วที่เดิมเลยโดนสมอปัดหัวก็เฮ้ยล่อดึง ulti ดึง ulti มันออกมาดิล่อเลยเออออกแค่นี้แหละคุ้มละ
มันตีละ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 
มันไม่มี ulti เล่นละเดี๋ยวกูดันกลางก่อนอีก wave นึง
行け、アレス。
กูเอากูฟ้าแป๊บนะ ฟุ้นฟุ้นรถ คืออีกหน่อยแม่งจะเป็น Transformer แล้วเว้ยอีกหน่อยคือแม่ง
次元モンスターと次元の力の源は同じなんだ。
จากคนแปลงเป็นรถจากรถแปลงเป็นอาวุธเองอะ
まだわからないのか。
โอ้ยเชี่ยแล้ว
<laughs> ว่าน่าจะตายแล้วเสียงอย่างงี้กำลังไปช่วย <laughs> ตายเหี้ย
โอ้ชิบหาย
มาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้วมาที่หลังก็พระเอกไง ได้แล้ว เฮ้ยมันตายสามเลยเนี่ยว่าจบได้นะแต่เอาสามทางก่อนได้ปะ
ตายเลย
เฮ้ยตีไปเลยเดี๋ยวไปคลิปกลางเองคลิปกลางเข้า
ป้อมกลางป้อมกลาง
ครับครับครับโค้ดครับโค้ดไอ้เหี้ยตายแล้ว life coach อีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไปล่างต่อได้ล่างได้ล่างได้ล่าง
เฮ้ยโยกล่างต่อดิยิงมาแล้วยิงชนแล้ว
ครับครับครับ
あの女
โยกโยกไปเล่นบนต่อปะ
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
เอาสามทางก่อน ไอ้ลิไอ้ลิฮึบงัด ulti ไหมไม่ว่ะคิดว่าจะ ulti นะเผื่อฟุก
ป้อมบนชนแล้วป้อมบนชนแล้วบน
ไปคลิปเข้าอีกแล้วเว้ย เฮ้ยแต่มีตัวออกมากันโอ้เต็มเลยฟันไปหนึ่งที
ตัวมันยิงมังกรอยู่เลยไม่รู้เรื่อง
อีผีเสื้อคิกซี่ โบยบินดุดผีเสื้อทิ่มแทงดุดพึ่ง ยังไงเฮ้ยหมึกเปิด ulti ไล่เราแล้วเว้ย
กูกำลังไปนะกูกำลังไปกูกำลังไป
ไม่ทันว่ะ ไอ้คลิปหมดคลิปหมดไอ้เข้าไปทำไมหนุ่ม
ยิงกูยิงได้ไหมยิงไม่ได้อะ
ไอ้น้องกูน้องกู เออน้องกูแตกไอ้ออกเลยออกเลยเดี๋ยวเฟล
弱者が次元の力をコントロールするの
กลับมาตั้งหลักมาก่อน เยี่ยมมาหลอดตาล
そもそも無理な話だ。
ตีมังกรดีกว่า
เอ๊ะที่ห้าวอ่ะ
ฮะ <laughs> ใครห้าวมึงหรือมันพวกมึงอะอย่างห้าวเลย
ที่มึงห้าวอ่ะ
行け、アレス。どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
โอ้โหเดินด้วยกันอย่างเท่อะแต่ว่ากูแบกไอ้เหี้ย
โชว์มาเถอะไอ้เหี้ยกูไม่ได้โชว์เลยตายยับ
<laughs> ต้นเกมมึงได้หลายตัวอยู่ลาดเก่งไงฝึกมาเยอะอะ เดี๋ยวมาดูกันเกมนี้ใคร MVP ไป
เตี้ย ซี่เหรออุ้ยชิบหายแล้ว
โอ้โหหมึกเปิดอติดังมาถึงนี่เลยไอ้บวกแล้ว
ไปแล้ว
กำลังไปเฮ้ยลุมมึงก่อนนะไอ้ทอนนะ
โอ้ย
เฮ้ยโดนนั่นน่ะไอ้ทอนตายอยู่กลัวเองระบำนี่ระบำพยักสังหาร
ระวังนะเจ็บ ไอ้ดิ โอ้ย
เฮ้ยมาหลอดเอาจัดเลย <laughs> ไปแล้วมาหลอดกู
ไอ้เกมมันดับแดงนี่หว่าว่ามันโคตรแรงเลยเหี้ย
アレス。
<laughs> มาหลอดเม็ดม่วงมาหลอดเม็ดม่วงแทงไม่ออกเว้ยได้รองเท้าปุ๊บดาบแดงเลยเว้ย
よし。
เฮ้ยสามทางก่อนเพื่อนรักสามทางก่อนกลับมาเอา dark ก่อนเร็ว เอ้า <laughs> เอ็งเปิดประเด็นทำไมยังไม่ชนะไปพิมพ์น้ำเหี้ยเลย เอาอีกแล้วไวเลสครับไวเลสปากแซบครับเกมนี้ <laughs> เป็นสกอยซ้อนท้ายให้นาคอสนะ มีรถแล้วไงมีรถแล้วไปรับไปส่งอีกหน่อยน่าจะมีแลมโบ
ที่ตายเลยน่ะเรียกที่จะตายเลย
このエリアは俺が引き継ぐ。
แต่อย่าเพิ่งรีบจบรอด้วยรอด้วยตี dark อยู่ กูขอมีซีนด้วย
เจมส์ทำไหมเจ๊
มีการถอยเกิดขึ้นครับจังหวะนี้
เจมไม่หมดจัดเลยเจมไม่
<laughs> ว่าไอเจม MVP แน่ๆเลยเยี่ยมาหลอดลม
俺の力にふさわしい。
แย่ละ โอเค late game แล้วน่าจะต้องตัดดูดเลือดทิ้งครับเอาก่อเกิดดีกว่า แล้วก็ทำเคียว ไปกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปปล่อยมังกรที่บ้าน
アレス、行くぞ。
เดี๋ยวกูขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเฮ้ยเกมนี้มีมอเตอร์ไซค์กี่ตัววะมีลิงส่งราเมงอีกคนนึงไอ้แมวดูมอเตอร์ไซค์กูแง
กูไม่ต้องขี่
น
あの女二人は、
มอเตอร์ไซค์เว้ยกูมีสเปรย์มาดึงกูกลับมา
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนกูมีมอเตอร์ไซค์เว้ยมันเร็วกว่าอยู่แล้ว ไอ้คนจนจำต้องทนผ่อนรถขี่
กูได้ดับแดงเข้ากูแรงเข้ามึงก็รอบเนี้ย
เหรอแรงแรงก็ได้ MVP เปล่าตอนเนี้ย
เอามึงตายทั้งสองตัว MVP เลย
<laughs> กูจะไปตายทำไมไอ้โง่ เฮ้ยไฮเตะ เอ้ยทอนแหลม
กูไม่รู้มึงดิ
ได้อยู่ฮึบ
アレス、
ระบำอุ้ยมันรอดว่ะเอามาก่อน
みんなやっちまえ。
ได้มันต้องไปดีเลือดนะเว้ยเฮ้ยคิกซี่
พี่คิดที่ตายแล้วน่ะ
เฮ้ยมึงเอาหมึกเลยเดี๋ยวกูอ้อมให้เดี๋ยวกูอ้อมได้เฮ้ยโอ้โหโดนสึนามิโอ้โหสึนามิหมึกไอ้เหี้ย เฮ้ยสึนามิเหรอสึนามิหรือซาชิมิเฮ้ยระวังไฮเตะยังไม่ลำนะเฮ้ยลำแล้วเดี๋ยวกูเอาให้ปึ๊บ โอ้โหลำโคตรนานเลย แล้วเกือบแห้งไอ้ซาชิมิยังไม่ตายไอ้ซาชิมิยังไม่ตายเอามันก่อนเขาจบ จบโอเคตีเลย
อยากให้คิวเลย
<laughs> อุ้ยคอร์สคิวเลยวะ
กูข้อคิวด้วยเจม
แล้วมึงจะได้ MVP หรือเปล่ากูยังไม่ตายนะเว้ยเกมเนี้ย
กูไม่ได้ก็คิว
<laughs> เฮ้ยลุ้น ใคร
กูอยากให้
ไม่อยากให้มันได้
คิวไอ้อยากให้ยูนี่แหละ
เดี๋ยวดูเสียงมัน
เหี้ยที่สองไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> เงี้ยนี่ครับพี่ MVP นะน้อง
お前の首は
โอ้โหฉาก MVP โคตรเท่เลย
俺がもらう。
ดู ฟันหลังนี่โอ้โหเท่จัดคือถ้าไวเลตได้เนี่ยแม่งไม่สวยเท่านี้ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็มาเล่นกับเพื่อนขำๆนะครับ
อุ้ยเดียโอ้ยถ้าเกิดมึงตายตัวนึงนะ
ทำไมวะมันใกล้กันเหรอสกอร์ใกล้กันเหรอ โอ้โหห่างโคตรเยอะเลย